สวัสดีครับ กับผมนายทองใบ อยู่สาโก หัวหน้าโครงการสร้างเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชนบัวตะเคียน ตำบลตะเป๊ก อำเภอเฉลิมเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ชุมชนบ้านบัวตะเคียน ได้เข้าร่วมโครงการของ สสส. เนื่องจากหมู่บ้านบัวตะเคียนมีผู้สูงอายุเจ็บป่วยเป็นจำนวนมาก มีโรคความดันสูง โรคเบาหวาน เป็นกลุ่มเสี่ยงมีความเครียดจากปัญหาในครอบครัว จนเป็นเหตุให้มีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรง ทางผู้นำและ อสม. ภาคีเครือข่ายส่วนราชการในชุมชน เห็นความสำคัญที่จะเสนอขอโครงการ โดยเริ่มต้นจากการจัดตั้งคณะทำงานที่มีหลากหลาย เช่น ผู้นำชุมชน อสม. แกนนำชุมชน ครู กศน. ปราชญ์ชาวบ้าน มาร่วมในการจัดทำโครงการ แบ่งบทบาทหน้าที่และดำเนินกิจกรรมร่วมกันสำรวจกลุ่มเป้าหมายทุกครัวเรือน ตลอดจนสำรวจข้อมูลหลังจากเข้าร่วมโครงการการเสร็จสิ้นแล้ว มีการประชาคมเพื่อกำหนดกฎกติการ่วมกันและได้จัดกิจกรรมฝึกอบรมให้ความรู้ ด้วยการเชิญเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอำเภอเฉลิมพระเกียรติ มาให้ความรู้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น เรื่องโภชนาการและการดูแลสุขภาพ คณะทำงานและคนในชุมชนร่วมกันรณรงค์กระตุ้นให้คนในชุมชนและชุมชนใกล้เคียง หันมาสนใจในการส่งเสริมด้านสุขภาพ คณะทำงานและชุมชนออกมาร่วมทำกิจกรรมร่วมกันที่ศาลาประชาคมและวัด ซึ่งเป็นศูนย์รวมของคนในชุมชน โดยทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน เช่น กิจกรรมด้านสุขภาพกายและจิตใจ มีการอบรมให้ความรู้การออกกำลังกาย การส่งเสริมอาชีพให้กับผู้สูงอายุ คณะทำงานได้มีการติดตามการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มเป้าหมาย ในชุมชนที่สนใจเข้าร่วมเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่อง คณะทำงาน และคนในชุมชนมีความสนใจในการแลกเปลี่ยน เรียนรู้ศึกษาดูงานกับพื้นที่อื่นๆ และมีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนของตนเอง ซึ่งทำให้เกิดการเรียนรู้ถึงปัญหาสะท้อนผลลัพธ์และการคืนข้อมูลสรุปบทเรียนที่ได้รับจากการเข้าร่วมโครงการ ซึ่งทำให้คนในชุมชนเกิดการเปลี่ยนแปลงมีความรู้ด้านสุขภาพและมีความประทับใจภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือและดูแลคนในชุมชนให้มีความสุข ทางชุมชนบ้านบัวตะเคียนขอขอบคุณหน่วยจัดการร่วมสสส จังหวัดบุรีรัมย์นำโดยดร.สรรเพชร เทียนจัด และขอขอบคุณคุณพี่เลี้ยงออน ที่ได้เปิดโอกาสให้ได้รับโครงการดีๆเข้ามาในชุมชนทำให้ชุมชนเกิดการเปลี่ยนแปลง มีความเข้มแข็ง มีความรัก ความสามัคคี มีความสุข อยู่ในชุมชน มีการพัฒนาตนเอง ครอบครัวและคนในชุมชนเพิ่มมากขึ้น ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงณโอกาสนี้ด้วยครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณเก๋ ขอบคุณสามสอใช่ไหม ขอบคุณผู้ใหญ่ ขอบคุณอะไรนะอสมดิฉันเป็นอบตอีกแล้ว ขอขอบคุณค่ะ พวกเรา
สิ่งดีๆมาให้คนแก่
จะได้มีงานมีการทำกับภาพก็ดีกันค่ะ ออกกำลังกาย กินกันอยู่ก็ธรรมชาติค่ะก็สอนทำปลูกผักอะไรธรรมชาติกันจ้ะ
ยินดีมากที่ได้รับความรู้เรื่องอาหารการกินเรื่องออกกำลังกายและก็ทำพวงหรีดของในหมู่บ้านเรา มีคนสูงคนผู้สูงอายุได้คุยกันอะไรกันมีความสุขมาก ขอบคุณค่ะ